ก็ถือว่าอากาศดีดีนะทุกคน เราเข้าไปดูน้อง น้องกันต่อดีกว่า น้องเจ้าอยู่อย่างนี้ไป วันนี้จะไป สนใจแบบ สนใจอยากจะขึ้นไปข้างบนต่อไหม ขึ้นไปหาหัวหน้าหมู่บ้านอะอยากไปไหม เป็นไรไม่อยากไปหาท่านแล้วเหรอ น้องกำลังทำสมาธิเลยนะ เจ้ากุมารน้อยกำลังทำสมาธิเลยนะทุกคน เหมือนจะตั้งใจแบบนั่งสมาธิมากเลย สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ผมนด NOT นะ ก็วันนี้ได้ห่างหายกันไปหลายวันแล้วนะทุกคนก็เนื่องจาก2-3วันที่ผ่านมาเป็นงานศพของพี่แถวบ้านนะทุกคนก็ท่าน พี่ผมเนี่ยได้เสียไปนะทุกคนเนื่องจากโดนไฟช็อตแบบ ตอนทำงานคนเดียวนะทุกคนก็เลยไม่ได้ทำการถ่ายคลิปหลายวันเลย แต่ก็มีการมาดูน้องไอ้เจ้ากุมารบ่อยๆนะ เจ้ากุมารน้อยผมมาดูแบบทุกวันเลยนะ แบบคอยมาให้อะไรพวกนี้แล้วก็น้องอยากได้อะไรก็คอยมาให้นะก็วันนี้เราจะพาทุกคนไปดูอาการ เจ้ากุมารน้อยหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างนะทุกคนก็ผมเนี่ยได้พา เขาเรียกว่าอะไรนะ น้องจูเนียร์ ผมได้พาน้องจูเนียร์มาดูเจ้ากุมารน้อยไปแล้วรอบหนึ่งแล้วก็พาน้องต้นกล้ามาดูเหมือนกันนะแต่ตอนนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าไม่ว่างแล้วก็รีบด้วยอะไรด้วยนะก็เลยแบบทำให้ได้แบบ ไม่ได้ถ่ายคลิปลงเลยนะทุกคนก็วันนี้ก็เราจะมาดูอาการเจ้ากุมารน้อยนะว่าเป็นยังไงนะทุกคนวันนี้ผมก็มาคนเดียวนะโอเคก่อนจะชมคลิปนี้ก็ฝากคนหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แล้วก็หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมโอเคเริ่มเดินทางกันแล้วผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะก็เป็นบ้านหลังนี้เลยนะ มันเป็นบ้านร้างนะทุกคนที่หัวหน้าหมู่บ้านเคยมาอยู่นะทุกคน ก็ เจ้ากุมารน้อยเนี่ยก็ได้มาอยู่นี่ก็หลายวันอยู่นะ ก็ประมาณ2-3วันได้แล้วแหละ ก็ต้องขอโทษจริงๆที่ไม่ได้ลงหรือว่าอัปเดตอาการน้องเลยแต่น้องอาการดีขึ้นแล้วนะ ตอนนี้ก็ ผมก็รอบที่แล้วเนี่ยผมได้พาน้องจูเนียร์มาเนี่ยไม่รู้จะ เป็นยังไงบ้างนะ นี่คน เจ้ากุมารน้อยกุมารน้อย เอ้า ตอนนี้ วันนี้เจ้ากุมารน้อยเปลี่ยนร่างกลายเป็นน้องจูเนียร์นะทุกคน ก็เมื่อวานเนี่ยผมได้เอาน้องต้นกล้ามาดูกับน้องเนี่ยคือ น้องต้นกล้าตกใจหนักมากเลยนะ แล้วก็ทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูอาการเจ้ากุมารน้อยนะ เพราะว่า แต่วันนี้คือเจ้ากุมารน้อยเปลี่ยนร่างเป็น กลายร่างเป็นน้องเขาเรียกว่าน้องจูเนียร์นะทุกคน เพราะว่าผมได้เอาน้องจูเนียร์มาให้น้องดูนะ ก็มาอยู่เยี่ยมหรือว่าอยู่เป็นเพื่อนนะ เพื่อจะได้สนิทกันไว้นะทุกคน ก็เราจะลองเข้าไปถามกับน้องดูว่าอาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างดีขึ้นยัง กุมารน้อย อาการดีขึ้นยัง ดีขึ้นแล้วเหรอ อยากกลับไปยัง อยากกลับไปหาหัวหน้าหมู่บ้านอย่างเนี้ย หิวไหม คือเจ้ากุมารน้อยเนี่ย พูดไม่เหมือนจะไม่อยากพูดเท่าไหร่นะ บางทีก็พูดบางทีก็ไม่พูดนะ แล้วเพื่อนได้มาหาไหม เพื่อนได้มาหาไหม อ๋อคนเขาบอกว่าน้องจูเนียร์มาหาไม่นานนี่เองนะ น้องจูเนียร์กับน้องต้นกล้าใช่ไหม ใช่ใช่น้องเขาบอกว่าน้องจูเนียร์กับน้องต้นกล้าเนี่ย เพิ่งมานะเพิ่งมาหาไม่นานนี่นะ โอ้ มีเพื่อนแล้วนะทุกคนน้องเขามีเพื่อนแล้วนะ แต่ผมถามว่าอยากจะกลับไปยังน้องบอกว่ายังนะทุกคนเพราะว่า ยังไม่หายบาดเจ็บดีใช่ไหม ใช่ทุกคนน้องเขายังไม่แบบรักษาตัวยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่า ก็ผมว่าโดนเพชฌฆาตนั้นน่าจะเล่นงานหนักเลย และประเด็นคือมันสั่งให้ผมส่งตัว ให้มันด้วยนะทุกคนส่งตัวมาน้องเนี่ยให้มันด้วยนะแต่ผมแบบดื้อรั้นเนี่ยไม่อยากให้มันนะเพราะว่าผมไม่อยากไว้ใจมันนะ ทุกคนก็สังเกตดูนะเพชฌฆาตทุกตัวนั้นไม่เคยเห็นเหมือนในตัวนี้ไอคนนี้เลยนะ คนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าไงนะเหมือนแบบ มันแสดงเจตจำนงที่มันอยากได้เกินไปนะทุกคนผมว่ามันต้องจับน้องไปขังหรือว่า ทำให้น้องกลายเป็นบริวารมันแน่เลยนะแต่น้องเหมือนจะไม่ยอมนะหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยผมว่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะแต่ผมว่าผมจะขึ้นไปหาหัวหน้าหมู่บ้านนะ แต่ผมลองคุยกับน้องแล้วนะเหมือนน้องเนี่ยอยากจะได้เขาเรียกว่าอะไรนะ น้ำพุวิเศษนั้นที่ผมเคยไปเจอหรือเปล่าไม่รู้ใช่ไหม ที่เมืองลับแลนี่มันจะมีน้ำพุอยู่ที่หนึ่งใช่ไหม ใช่ป่ะ นั่นแหละทุกคนถ้ายังไม่มีใครดูรู้ก็เข้าไปดูได้นะทุกคนตอนที่ผมหลงเข้าไปใน เมืองลับเขาเรียกว่าไง ป่าอาถรรพ์นะทุกคนหลงจนไปเจอกับน้ำพุร้อนที่แบบ เหมือนกับน้ำพุนั้นนะรักษาได้ทุกโรคหรือว่าจะภัยไข้เจ็บนะรักษาได้ตลอดนะแต่เหมือนจะมียามเหมือนจะไม่ใช่ยามเนี่ย เท่าที่ผมรู้สึกได้ว่าแต่ตอนนั้นผมเข้าไปได้ไงผมก็งงนะอันนี้ผมไม่รู้จริง แต่เพื่อนเสือเนี่ยเคยแอบเข้าไปนะเหมือนจะมี ฤาษีเฝ้าอยู่นะแต่ฤาษีห้ามเข้านะทุกคน ผมเนี่ยอยากจะไปเจอฤาษีมากเลย เพื่อจะขอน้ำเนี่ยมาให้กับเจ้ากุมารน้อยได้กินนะเพราะว่าเจ้ากุมารน้อยเนี่ยบาดเจ็บสาหัสยังไม่หายเลยตอนนี้ ก็ผมก็พาน้องมาอยู่เนี่ยก็ได้ประมาณ3 วันละ น้องก็แบบยังไม่อยากกลับหรือว่ายังไม่อยากไปไหนเลยผมว่าผมจะพาหัวหน้าหมู่บ้านมาดูน้องอาการน้องหน่อยนะแต่ยังไม่ได้ขึ้นไปเลยเพราะว่าติดงานศพของพี่คนแถวบ้านนะก็พี่คนนั้นเนี่ย ผมนับถือกันมากเลย คือแบบโอ้โห ก็เขาทำงานด้วยนะทุกคนก็เลยแบบ มันเกิดขึ้นได้เสมอนะทุกคนเรื่องอันนี้ก็ปล่อยไปตามมันนั้นนะ เราก็ไม่มีสิทธิ์อะไรละ โอเคตอนนี้ก็น้องก็อยู่อย่างนี้ไป วันนี้จะไป สนใจอยากจะขึ้นไปข้างบนต่อไหม ขึ้นไปหาหัวหน้าหมู่บ้านอะอยากไปไหม เป็นไรไม่อยากไปหาท่านแล้วเหรอ หรือว่ากลัวเพชฌฆาต กลัวเพชฌฆาตใช่ไหม คือน้องเนี่ยกลัวเพชฌฆาตไม่หายเลยนะทุกคน เพราะว่าเพชฌฆาตเนี่ยเล่นงานน้องเนี่ยหนักมากเลย น้องก็นอนแบบ นี้เลยนะ เพราะว่าอาการน้องเนี่ยหนักมากเลย เอาไงตอนดี น้องก็ไม่กล้าออกไปข้างนอกนะทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันเหมือนกับ เพราะว่าหัวหน้าหมู่บ้านเคยอยู่นะทุกคน หัวหน้าหมู่บ้านเคยอยู่แล้วแบบ เหมือนเขาทำให้ตรงนี้มันเป็นยังไงอะ ที่สามารถ ฟื้นร่างกายได้นะทุกคนแบบรักษาอาการได้นะ สถานที่แห่งนี้นะทุกคนคือเหมือนกับหัวหน้าหมู่บ้านได้ลงอาคมบ้านหลังนี้ไว้แล้วนะ ว่าแบบยังไง เหมือนจะถ้าคนเข้าบ้านหลังนี้ก็ถ้าคนรู้สึกได้ก็จะแบบคอยรักษา ร่างหรือว่าวิญญาณให้นะ ก็น้องบอกว่าน้องนอนที่เนี่ยสบายมากเลยนะเหมือนมีอะไรแบบคอยแบบทำให้ร่างกายดีตลอดเลย ตอนนี้ก็แบบ แต่ตอนนี้ผมว่าสิ่งที่ผมคือ อยากจะรู้คือเพชฌฆาตนั่นนะตอนนี้ยังอยู่ที่หน้าถ้ำอยู่ไหมผมก็ยังคงไม่กล้าไปเหมือนเดิมนะเพราะว่าไปรอบนั้นคือมันขอผมไม่หยุดเลย ไหนเดี๋ยวผมขอเช็คอาการน้องหน่อยนะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง คือวันนั้นเนี่ยผมยกน้องมาเนี่ยคือแบบ โอ้โห เหนื่อยมากเลยนะทุกคนรู้ว่าน้องเนี่ยตัวใหญ่ตัวไม่ใหญ่นะแต่หนักมากเลยไม่รู้ว่าเกิด ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ ก็ไม่รู้ว่ามันเกิดเพราะอะไรเหมือนกันแต่น้องเนี่ยเหมือนแบบ ที่จะยกน้องได้เนี่ยคือแบบต้องใช้แบบแรงเยอะมากเลยวันนั้น แล้วก็2-3 วันที่ผ่านมานะคือฝนตกแบบ ไม่หยุดเลยนะทุกคน อาการน้องเนี่ยคือแบบ นี่ เป็น ตอนนี้น้อง ผมยังแบบ ทำให้น้องกลับร่างกลายเป็นร่างเดิมแบบร่างแบบของน้องเลยไม่ได้นะ เพราะว่าน้องยังไม่อยากเห็น ไม่อยากให้ผมเห็นแต่ผมเนี่ยเจอไปแล้วนะรอบหนึ่งตอนนี้จำได้ไหมที่ผมไปช่วยน้องไว้ตอน ที่น้องหลบออกจากหม้อวิญญาณได้อะคือตอนนั้นน่ะร่างน้องแบบเต็มๆเลยคือแบบผมยาวเลยนะผมยาวอะไรพวกนี้นะ แต่เดี๋ยวเชื่อผมแบกไปแบกมากลับกลายเป็นน้องต้นกล้าเฉยเลยเหมือนเขาแบบไม่อยากให้ผมเจอร่างนั้นนะเพราะว่าร่างนั้นแบบผมดูมันก็แบบไม่ค่อยนั้นเท่าไหร่นะ น้องก็เลยแบบอยากให้แบบ ให้ผมเจอในร่างที่มันดีหน่อยนะทุกคน ผมก็จะพยายามแบบ พาพวกน้องต้นกล้ากับน้อง จูเนียร์มาเยี่ยมบ่อยๆนะทุกคนเพราะว่า นี่น้องแบบนอนเนี่ย นี่ก็เป็นแบบ นี่คือเป็นหลังสุดท้ายนะที่ผมอยู่เนี่ยคือเป็นหลังสุดท้ายเลยที่เรื่องเป็น ในหมู่บ้านนะทุกคนอันนี้ก็หลังก่อนถึงนี่นะ ก็จะมีเสียงรถหน่อยนะทุกคนเพราะว่า มันเป็นแบบยังไงอะแล้วมีคนอยู่ด้วยนะ แต่แถวเนี้ยพวกไม่กล้าเข้ามานะเพราะว่าเป็นแบบ พวกไม่กล้าเข้ามาก้าวก่ายแถวนี้นะมีแต่พวกผมนะ ที่กล้าเข้ามายุ่ง ดีบรรยากาศข้างนอกก็ นี่ทุกคนบรรยากาศบ้านผมก็อยู่ช่วงนี้ก็จะประมาณนี้มีฝนตกหน่อยๆนะ มีฝนตกหน่อยๆก็ถือว่าอากาศดีดีนะทุกคนเราเข้าไปดูน้อง กันต่อดีกว่า น้องเจ้ากุมารน้อยอุ้ย มารอบนี้เจ้ากุมารน้อยนั่งสมาธินะ เหมือนว่ากำลังรักษาตัวอยู่ โอ้น้องกำลังทำสมาธิเลยนะ เจ้ากุมารน้อยกำลังทำสมาธิเลยนะทุกคน เหมือนจะตั้งใจแบบนั่งสมาธิมากเลย แต่เราจะนั่งแบบนั่งอย่างเงี้ยเป็นเพื่อนน้องไปสักพักนะจนกว่าน้องจะลืมตานะแล้วก็เราก็จะ กลับละ แต่ผมว่ารอบหน้าเนี่ยผมว่าผมกะจะไปที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ เมืองไม่ใช่เมือง ที่ ป่าอาถรรพ์อีกรอบนึงนะทุกคน เพื่อไปหาน้ำพุวิเศษมาให้น้องกินนะทุกคน เพราะว่าถ้าไม่ให้น้องกินเนี่ยผมว่าน้องคงแบบ ไม่หายแน่นอนนะเพราะดูจากลักษณะว่าน้องเนี่ยน่าจะต้องรักษาตัวอีกนานเลย แล้วก็ ไม่รู้ว่าเพชฌฆาตเนี่ยมันจะรู้ที่อยู่น้องหรือเปล่าแต่อย่าเพิ่งแต่ผมขออย่างเดียวอย่าให้รู้ตอนนี้นะเพราะว่าถ้ารู้ตอนนี้คือยังหาที่อยู่ใหม่ให้น้องไม่ได้นะ เพราะว่าจะพาน้องกลับไปอยู่บ้านเนี่ยก็ไม่ได้นะทุกคนเพราะว่าน้องไม่อยากไปนะ ผมชวนต้องหลายรอบแล้วนะ เพราะว่าน้องเนี่ย พูดคือยังไงอะ เหมือน อิทธิฤทธิ์เนี่ยยังไม่กลับมาดีนะทุกคนเหมือนแบบพลังเนี่ยยังไม่กลับมาดีนะก็เลยทำให้แบบต้องระแวงตลอดน้องบอกน้องอยู่นี่คือปลอดภัยที่สุดแล้วนะเพราะว่าเหมือนว่าหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยจะทำอาคมอะไรไว้บางอย่างนะเพื่อ ป้องกันไม่ให้สิ่งภายนอกเข้ามาล่วงรู้ได้นะนอกจากคนที่รู้จักนะทุกคน ก็มีผมเนี่ยแหละที่เข้ามาได้แล้วก็เพื่อนๆอีก น่าจะเป็นพวกเพื่อนเฟิ่นเพื่อนเล็กอะไรพวกนี้น่าจะเข้ามาได้นะ นี่ทุกคน เอารอบๆเนี่ยทุกคนอาจจะเห็นนะว่ามันเป็นไม่ใช่รอบๆข้างหน้านู่นนะทุกคนเพราะว่าตรงที่ผมอยู่เนี่ยคือหลังสุดท้าย ที่เลยไปก็เป็นป่าแล้วนะ ก็ข้างหน้านู่นจะเป็นหมู่บ้านนะมันมีหมู่บ้านมันมีบ้านข้างหน้าหลังนี้เองนะ แต่บ้านหลังนั้นนะไม่กล้าเข้ามานะทุกคน เพราะว่า เขาอยู่กับบ้านหลังนี้นานแล้วเหมือนเขาว่า ยังไงผมก็อธิบายยากเหมือนกันนะ นี่น้องแบบตั้งใจนั่งสมาธิมากเลย เหมือนกับกำลังเก็บ กักพลังอะไรบางอย่างเอาไว้นะ เราก็จะรอจนกว่าน้องจะแบบ ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยนะ คือน้องเนี่ยเก่งมากนะสามารถแปลงร่างเป็นใครก็ได้นะที่เคยเห็นหน้านะ ก็แปลกมากหรือเก่งมากเลย ขนาดน้องจูเนียร์เนี่ยผมเพิ่ง น้องจูเนียร์ผมเพิ่งพามาให้ดูเมื่อวานเนี่ยนะทุกคน แต่ทุกคนต้องตลกมากเลยตอนน้องต้นกล้าเจอน้องต้นกล้าตกใจมากเลยนะ คือแบบ แล้วผมอยู่นี่ได้ไงนะผมพาต้นกล้ามาเจอ ต้นกล้าคิดว่าแฝดนะทุกคนแต่ไม่ใช่นะทุกคนเป็นกุมารน้อยที่กลายร่างนะ ต้นกล้าผมแบบช็อตนั้นผมตลกมากเลยจริงๆ โอเคเราก็รอก็คือ เจ้ากุมารน้อยเนี่ยชวนผมไปนั่งสมาธิด้วยนะ นายเขาก็ชวนแล้วเราก็ไปนั่งเป็นเพื่อนดีกว่านะ ไปนั่งสมาธิเป็นเพื่อนน้องดีกว่านะทุกคน ผมว่าน้องน่าจะเหงาน่าดูเลย นี่นะ นี่ก็นั่งสมาธิเป็น เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ก็ผมว่าผมเตรียมตัวเดินทางกลับแล้วนะ คือน้องบอกว่าแค่นี้ก็พอนะทุกคนเหมือนน้องพยายามอยากให้ผมได้บุญด้วยนะ ก็นั่งสมาธิอธิษฐานเลยแต่น้องก็ยังคงนั่งสมาธิต่อนะดูทุกคน น้องยังคงนั่งสมาธิเหมือนเดิมนะ กุมารน้อยเดี๋ยวผมจะขอลาเจ้ากุมารน้อยก่อนแล้วกันนะ กุมารน้อย เดี๋ยวพี่จะกลับก่อนนะ เดี๋ยวพี่สัญญาเลยว่าพี่จะขึ้นไปหาอะไรนะ น้ำพุมาให้เองให้ได้เลย แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมเนี่ยต้องไปหาหัวหน้าหมู่บ้านเพื่อถามท่านให้แน่ใจก่อนนะว่า สามารถเข้าไปทางไหนได้บ้าง นี่เจ้ากุมารน้อยก็นอนขอนอนพักแล้วนะ เจ้ากุมารน้อยก็นอนพักแล้วนะทุกคน โอเคเดี๋ยวเราเดินทางกลับกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเราลงไปเจอ กันข้างล่างเลยนะทุกคนเพราะว่า ผมต้องเดินกลับไปอีกสักพักเลยเพราะว่า แถวนี้เนี่ยมันแบบ นี่ นี่ทุกคน ฟูนะ ก็นั่งสมาธิเมื่อกี้นี้ก็นานอยู่นะ ผมนี่ก็ดิ้นตลอดเวลาเลย เพราะว่าผมไม่ชินเท่าไหร่นะ แต่น้องนั่งสมาธิได้นิ่งมากเลยนะ คือนานมากแล้วก็นิ่งมาก เป็นผมนี่ผมสติหลุดไปตั้งนาน เอ้ยไม่ใช่สติหลุด เป็นผมนี่ผมอยู่นิ่งขนาดนั้นไม่ได้นะทุกคน โอเค แต่เราลงไปเจอข้างล่างกันเลยดีกว่า โอเคครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้กลับมาที่หมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เมื่อกี้นี้ได้ไปหาน้องกุมารน้อยมานะทุกคน คือน้องก็เนี่ยชวนนั่งสมาธิก็เลยนั่งไปนะ แล้วก็ถามถ่ายเรื่องอาการเป็นไงบ้าง น้องก็เลยบอกว่าอาการดีแล้วนะ ดีขึ้นมานิดหน่อย แต่น้องยังไม่อยากกลับไปที่นู่นเท่าไหร่นะ ยังไม่ค่อยอยากกลับไปที่ประตูทางเข้าเมืองลับแลเท่าไหร่นะ เพราะว่ายังคงกลัว ยังคงกลัวเลยนะเพชฌฆาตนะทุกคน เพราะว่าไม่รู้ว่าเพชฌฆาตจะรอน้องอยู่หรือเปล่านะทุกคน น้องก็เลยกลัวด้วยอะไรด้วยนะ ก็วันสองวันที่แล้วเนี่ย ผมก็ได้บอกไว้ว่า ผมได้พาน้องจูเนียร์กับน้องต้นกล้ามาเที่ยวหาเจ้ากุมารน้อย ก็ได้เล่าไปว่า ก็ตกใจกันหมดเลยนะ เพราะว่าต้นกล้าอยู่ๆก็เห็นต้นกล้านะ งงจัดเลย โอเค แต่ผมว่าผมจะขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ก็ก่อนจบคลิปนี้ก็ฝากคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ แล้วก็หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเลยครับ